CALFEX เป็นยังไง ตามไปดู สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามฝึกทรหมายเลข 16 บ้านจันเขม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารับชมการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง หรือที่เรียกว่า CALFEX ครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
การดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงนะครับหรือที่เรียกว่า CALFEX อยู่ในส่วนของการฝึกทร67เป็นการฝึกเตรียมความพร้อมด้านการรบเพื่อให้กำลังพลของกองทัพเรือมีทักษะมีประสบการณ์มีความคุ้นชินกับยุทโธปกรณ์ที่มีตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือที่ว่าฝึกเพื่อพร้อมรักษาอธิปไตยของชาติโดยเริ่มจากการแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงหรือที่เรียกว่าฮาโลเป็นการโดดสูงเปิดต่ำโดยนักโดดนะครับจะโดดมาพร้อมยุทโธปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงานด้วยครับ
ไปตามแนวตัว ผลการนำของไกลการจัดชุดลาดตระเวนไม่ได้กำหนดขนาดของหน่วยไว้ตายตัว แต่จะจัดให้เหมาะสมกับภารกิจเป็นยุทโธปกรณ์ที่จะนำยุทโธปกรณ์และสัมภาระต่างๆลงมากับนักโดดนั้น
จากนั้นก็จะเป็นการสนับสนุนทางอากาศจากเครื่องบินขับไล่ F-16 เพื่อทำลายเป้าหมายที่สำคัญครับ ในส่วนของพลซุ่มยิงนะครับก็จะทำการทำลายเป้าหมายที่สำคัญเช่นยิงทำลายจุดจ่ายน้ำมันเพื่อสร้างความเสียหายและตัดกำลังการขนส่งครับในขณะเดียวกันนะครับก็จะได้รับการสนับสนุนจากปืนใหญ่ภาคพื้นดินอาทิเช่นค60 ค8เอี่ยว ค120มิลลิเมตร ปืนใหญ่105มิลลิเมตรปืนใหญ่155มิลลิเมตรเป็นต้นต่อไปนะครับก็จะมาในส่วนของการรบแบบประจันหน้าและเราได้ทำการตรวจพบรถถังของข้าศึกก็จะมีการสั่งการโดยการต่อต้านและทำลายโดยใช้จรวดต่อต้านรถถังอาวุธปล่อยโทที่มีความแม่นยำสูงนำวิถีโดยเส้นลวด ถ้าฝ่ายเรานะครับสามารถทำลายรถถังฝ่ายข้าศึกได้จะทำให้ขวัญกำลังใจของทหารราบเต็มเปี่ยมเลยล่ะครับ ซึ่งรถอาวุธปล่อยที่ติดตั้งโทนั้นก็คือรถฮัมวี่นั่นเองครับ ตอนนี้นะครับราชาสนามรบนะครับอย่างทหารปืนใหญ่นะครับก็ทำการยิงต่อต้านข้าศึกนะครับเพื่อให้ทหารราบเข้าไปประชิดตัวเข้าสู่ระยะยิงให้ได้มากที่สุดครับ และที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นการยิง cover จากปืนกลยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรหรือที่เรียกว่า Mark 19นั่นเองครับ และตอนนี้นะครับรถยานเกราะลำเลียงพลซึ่งได้ลำเลียงทหารราบเตรียมเข้าสู่ระยะยิงหรือพื้นที่การรบนั่นเองครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราตรวจพบสนามทุ่นระเบิดนะครับจึงทำให้ รถถังไม่สามารถเข้าไปได้นะครับจะต้องทำการทำลายสนามทุ่นก่อนนะครับถึงจะเข้าไปได้โดยหน่วยที่จะเข้าไปทำลายนะครับก็จะเป็นหน่วยจากกองพันทหารช่างจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินครับ และตอนนี้นะครับก็ได้ทำลายสนามทุ่นระเบิดเรียบร้อยนะครับ ก็จะนำทหารราบนะครับเข้าสู่พื้นที่การรบหรือระยะยิงครับและตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาของชายชาติทหารนะครับก็คือทหารราบทำการเข้าตีนะครับเพื่อยึดที่หมายให้ได้และทำการตั้งรับเร่งด่วนต่อไปครับและนี่นะครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลของรูปแบบการรบของการฝึกทร67การดำเนินกลยุทธ์หรือ CALFEX ครับซึ่งยังไม่ได้จบใน EP นี้นะครับก็จะต่อใน EP หน้าในส่วนของเมื่อมีทหารได้รับบาดเจ็บให้ทุกคนสังเกตจากรถที่กำลังขับมาครับจะมีการดำเนินการอย่างไรติดตามชมใน EP หน้ารบอย่างไรฝึกอย่างนั้นท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ